สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็จะมาตามความฝันของป้าหยัดนะคะเพราะว่า เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะที่ให้แอดตามความฝันของป้าหยัดให้นะคะวันนี้ก็มาตามให้แล้วนะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้แอดก็ถามความฝันของคุณลุงก็ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะตามด้วยความฝันของป้าหยัดต่อเลยนะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะแอดก็มาอยู่ที่บ้านของป้าหยัดนะคะบ้านของป้าหยัดก็สร้างยังไม่เสร็จนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับป้าหยัดกันเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะป้าหยัด
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะป้าหยัดสบายดีไหมคะ
โอ้สบายดีนะ
สบายดีหายไปนานเลยเนาะป้าเนาะ
หายไปนานเมื่อแต่จังบือกิน
อ๋องวดที่ผ่านมาโชคดีไหมคะป้า
อ๋อโชคดีอะไรก็ซื้อศูนย์เจ็ดสามเนาะไม่ได้ซื้อสองตัวซื้อสัก
อ๋อ
ศูนย์เจ็ดสาม
จ้ะ
อ่ะศูนย์เจ็ดสามก็
ไม่ได้ตัดเล่นเนาะเพราะว่า
ไม่ได้ตัดเล่ม
เลขของคุณลุงก็เจ็ด
ศูนย์
เจ็ดสามศูนย์ค่ะป้า
ศูนย์ เอออันนี้ซื้อศูนย์เจ็ดสามก็ซื้อ
อ๋อ คุณป้าซื้อศูนย์เจ็ดสามคุณป้ามองกล้องด้วยค่ะเออหันหน้ามานี่จ้ะ
จ้า เออ
ค่ะ
น่ะอันนี้ฟัง
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ถามความฝันก่อนงวดนี้ฝันได้ยังคะคุณป้า
ฝันแล้ว
ฝันแล้วอ๋อ
จ้าฝันต่องวด
ฝันต่องวด
จ้า
แต่ว่ายังยังไม่ได้บอกใครเนาะ
ยังไม่ได้บอกใคร
วันนี้แอดก็มาหาคุณป้าถึงบ้านเลยเนาะเพราะว่า
จ้า
หายคุณป้าหายไปตั้งหลายวัน
เออหายไปตั้ง
ไม่เจอเลย
<laughs> หมดไปรับจ้างไปรับจ้างเขาไปรับจ้างเขา
มัวแต่ไปรับจ้างเขาเนาะ อ๋อ ไปรับจ้างเขาเนาะ
จ้าติดหนี้เขาเยอะ
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดนี้ได้คืนค่ะคุณป้า
จ้า
เนาะป้าเนาะ
จ้า
ค่ะฝันว่ายังไงคะป้าเล่าบอก เอฟซี
เนาะ
หน่อยค่ะ
โอ้ฝันว่าให้ตาเจ้าที่ไปบอก
อ๋อ
โอ้ทำไมซื้อเยอะแท้ค่ะ
คุณป้ามองกล้องด้วยค่ะเออหันหน้ามานี่ค่ะ
โอ้ เออ ทำไมซื้อเยอะแท้
อ๋อฝันเห็นตาเจ้าที่
จ้าเจ้าที่
อ๋อ ค่ะ
จ้า
ไปบอกว่ายังไงคะ
ไปบอกว่าทำไมซื้อเยอะแท้
อ๋อ
ถ้าอยากได้ก็เอาไป
อ๋อ
นี่หาดูเอาเองอยู่ในบนหัวนอนหาจน
อ๋อ
หาจนไม่เห็นเลยจนสว่างเลยหาดูก็เห็นอยู่ตรงหัวนอน
อ๋อ
ไม่เห็นสามตัวเลย
เห็นบนหัวนอนสามตัว
จ้า
คือตาเจ้าที่มาเข้าฝันคุณป้า
จ้า
ให้บอกว่าถ้าอยากได้สามตัวให้หาเอาที่หัวนอน
จ้า
อ๋อ
ก็หาเห็นแล้วก็จดเอาไว้
ตัว ค่ะ
จดเอาไว้เหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อ คือ คือตาเขาให้สามตัวใช่ไหมคะคุณป้า
ให้สามตัวตรงๆให้สามตัวทีนี้วันศีลก็
อ๋อค่ะ
ไปใส่บาตรแล้วก็กลับมาก็จุดธูปก็เห็น
อ๋อ
ตรงนั้นสองตัว
อ๋อพอวันวันพระเนาะ
เออวันพระ
วันพระก่อนนู่นเนาะ
จ้ะ
คุณป้าก็ไป
วันพระก่อน
ทำบุญตักบาตรเสร็จก็มาจุดธูปจุดเทียนไหว้
จ้ะ
ไหว้
ไหว้
ศาลเจ้าที่เนาะเจ้าที่ตายายที่บ้านเนาะ
จ้ะสาม จ้ะมาจุดที่นี่ก็เห็นที่นี่เหมือนกัน
อ๋อแล้วก็เห็นจาก ศาลเจ้าที่ด้วย
จ้ะเห็นเห็นตรง ศาลเจ้าที่เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
ก็เห็นที่นู่นก็เหมือนกันทั้งหมดเลยนะที่วัด
อ๋อ อ๋อเห็นตัวไหนเนาะคุณป้า
ถ้าสองสองเจ็ด
เห็นสองเจ็ด
จ้ะเหมือนกันทั้งหมดเลย
อ๋อจากศาลเจ้าที่เนาะ
จ้ะ
ที่คุณป้าไปจุดธูปจุดเทียนไหว้
จ้ะ
ตายายเจ้าที่ที่บ้านละนะคะท่านผู้ชมเนาะก็เห็นสองเจ็ดเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ตากับยายให้เห็นสองเจ็ด
จ้ะ
แต่ว่าตัวเลขจากหัวนอนก็
สามตัว
เห็นสามตัว
จ้ะ
สามตัวคือตัวไหนคะคุณป้า
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
จ้ะ
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งเก้าสามเนาะ หนึ่งเก้าสาม
จ้ะเห็นหนึ่งเก้าสาม
จ้ะ
อ๋อ แล้วตาบอกว่ายังไงบ้างคะตาเจ้าที่
ตาบอกว่าให้ดูเอาเองที่บนหัวนอน
ให้ ให้ดูเอาเองที่หัวนอน
จ้าจ้า
อ๋อ
ถ้าอยากอยากดูเราไปดูเอาเองที่บนหัวนอน
อ๋อค่ะ
ถ้าเอ๊ะคุยกับใครเนาะ ลุกมาอ๋อคุยกับตาสารเจ้าตัว
อ๋อ
คุยไปคุยมาเออถ้าอยากได้ก็เองไปดูเอาเองที่บนหัวนอนไปดูไปก็เห็นที่เลขจดเอาไว้ตั้งนานแล้ว
อ๋อ จ้ะ คือเลขคุณป้าจดไว้นานแล้ว
จ้า
ทีนี้ ตาเจ้าที่ก็มาเข้าฝันมาเข้าฝันบอกว่าถ้าอยากได้ให้ไปดูเอาที่หัวนอน
จ้า จ้า
พอคุณป้าไป รื้อหาดูก็เจอตัวเลขสามตัวใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อหรือว่าตาจะให้สามตัวคะคุณป้า
สามตัว จ้าไม่รู้ซื้อเยอะมากเลย
อ๋อซื้อหรือยังคะคุณป้า
ถ้าไม่ซื้อก็ซื้อไปแล้วนี่สอง
ซื้อลอตเตอรี่ได้กี่ใบแล้วคะป้า
<laughs> สองใบแล้ว
สองใบหนึ่งเก้าสามบอก
หนึ่งเก้าสามกับสองเจ็ด
อ๋อคุณป้าได้หนึ่งเก้าสามกับสองเจ็ด อ๋อ
<laughs> ขับเลยนี่โยไอ้มือกับอันเธอ
ไหนลอตเตอรี่เอามาโชว์หน่อยค่ะคุณป้า
ฮะ โอ้เอามาชูติดเลย
อ๋อคุณป้าก็จัดไว้แล้วค่ะอย่างละสองใบค่ะท่านผู้ชม
เอ้ยมาตักเลย
ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะคุณป้าเนาะ
จ้าก็ถ้าเสียงดวงถ้า
เสี่ยงดวงดูนะคะท่านผู้ชมผิดถูกก็ไม่ว่ากันเนาะป้าเพราะว่า
จ้า จ้า
ป้าก็ไม่รู้เนาะว่าเลขจะเข้าหรือไม่เข้าเนาะ โอ้คุณป้าได้แล้วไหน คุณป้าหันถือแบบนี้
อันนี้ก็
อ่ะสองเจ็ดบ่นี่
อันนี้
อ๋อได้ได้อย่างละหนึ่งใบค่ะคุณป้า เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะคุณป้าก็จัดไว้แล้วหนึ่งเก้าสามกับสองเจ็ดนะคะ ตัวเลขจากความฝันของคุณป้าเองนะคะท่านผู้ชม ถ้าชอบก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะหนึ่งเก้าสามกับสองเจ็ดนะคะเพราะว่าคุณป้าก็ฝันดีนะคะ ฝันเห็นตาเจ้าที่มาบอกว่าถ้าอยากได้เลขให้ไปเอาที่หัวนอนเนาะ
จ้า
ค่ะคุณป้าก็ ไปรื้อดูก็เจอตัวเลขสามตัวจริงๆนะคะคือหนึ่งเก้าสามนะคะ ตัวเลขของป้าหยัดคือหนึ่งเก้าสามนะคะแล้วก็ พอไปจุดธูปจากไอศาลเจ้าที่ก็ได้สองเจ็ดเนาะป้าเนาะ
จ้า
อ๋อได้สองเจ็ดนี่นะคะคุณป้าก็เสี่ยงไว้แล้วนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เนาะป้าเนาะ
จ้า
คุณป้ามั่นใจไหมคะงวดนี้อ่ะเก็บเลยค่ะคุณป้า
ก็ <laughs> ไม่รู้
ไม่รู้แล้วแต่ดวงเนาะป้าแล้วแต่ดวง
<laughs> แล้วแต่ดวง แล้วแต่ดวง
ถ้าตาให้ก็ขอให้ได้ขอให้เข้าเนาะ
จ้า
เพราะว่างวดก่อนเราก็หมดไปเยอะเนาะป้า
ขอให้เข้า จ้าหมดไปเยอะ
<laughs> งวดก่อนหมดไปเยอะ
จ้า
หมดไปกับสี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่เยอะเหมือนกันเนาะ
โอ้ โอ้หมดไปกับสี่หนึ่งนะ
หรือว่าจะมางวดนี้ก็เป็นได้เนาะคุณป้า
มี ก็ไม่รู้ งวดนี้จะมาอีกมั้งหรือยังไง
คุณคุณป้าจะตามต่อไหมคะหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
จะตับเหมือนกันถ้ามีเงินนะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่ไม่เซ็นแล้วทีนี้
<laughs> เข็ดแล้ววะป้า
คิดแล้วไม่เซ็น
อย่าเพิ่งเข็ดเดี๋ยวตาก็ให้คุณป้า เดี๋ยวตาก็ให้นั่นแหละตาก็สงสารเนาะ
จ้า
จ้ะ
ก็ ถ้ามันตามก็เมื่อนี้ตามอยู่อันนี้มุงเกี่ยว <laughs> นี่ได้เวียอ้อยคืนได้ได้ล่ะแต่เจ็ดซองแบบใจตัวเฮ้ย
จ้ะหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อ้อยคืนอันนี้เตียดฮะ
เคยอันนะ
นี่คืนอันนี้นะ
อ๋อไอ้สองเจ็ดบ่
เออแบบคืนได้เนี่ยใจนะองค์ตะดักบาดไอ้วัดบังคืนอยู่วัดได้เนี่ย
อ๋อ อ๋อที่วัดก็มองเห็นสองเจ็ด
เออ
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะจากความฝันของคุณป้าหยัดนะคะหนึ่งเก้าสามกับสองเจ็ดนะคะ สองเจ็ดก็ได้จากศาล ตายายเจ้าที่ที่บ้านของป้านะคะ
จ้ะ
คุณป้าก็ไปจุดธูปจุดเทียนแล้วก็มองเห็นตัวเลขสองเจ็ดกับศาลเจ้าที่นะคะ คุณป้าก็ชอบตัวนี้มากใช่ไหมคะคุณป้า
ชอบตัวนี้ให้มากเกินไป
สองสองเจ็ดบอก
<laughs> สองเจ็ด
สองเจ็ดบอก
อืม
สองเจ็ดแอดยังไม่ซื้อเลยค่ะป้าเพราะว่า
ไอตอน ไอตอนตอนที่ถูกตอนนั้นไอ ที่ทุกที่สร้างบ้านสร้างอะไรนะ
โอ้ค่ะ
เนี่ยเห็น เห็นห้าหกหกห้าแล้วนี่เห็นอีก
อ๋อเห็นที่ไหนคะป้า
แล้วจะมา แต่ที่วัดก็เห็นที่นี่ก็เห็น
ที่ที่ต้นพอกบอก
ฮะไม่
เห็น เห็น
ต้นต้นกล้วยใหญ่ที่พระปลูกข้างหน้าน่ะ
อ๋อเห็น ที่ต้นกล้วยไม้บอก
ต้นต้นกล้วยที่ตรงพระปลูกเอาไว้
อ๋อ
เห็นเหมือนกันตรงศาลเจ้าเลย
คือสองเจ็ดเจ็ดสอง
จ้าเห็นเหมือนกัน
คือตัวที่เน้นๆที่สุดคือสองเจ็ดเจ็ดสองเนาะป้าเนาะ
จ้า
ถ้าชอบก็ตามเนาะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะท่านผู้ชม
จ้า จ้า
แต่ก็ซื้อเหมือนกันเนาะสามตัวหนึ่งเก้าสาม
จ้าจ้า ติ้งเล็กเนี่ย
ค่ะ ใช่
แต่ติ้งก็ติ้งตุกมุนหอย
หนึ่งเก้าสามตัดเล่นก็ได้นะคะท่านผู้ชมตัดเล่นได้มีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งแล้วก็ อะไรอีกอ่ะเก้าสามสามเก้านะคะ ลองพิจารณาดูเนาะคุณป้าเนาะเพราะว่าคุณป้าก็มาแบ่งปันแนวทางความฝันให้กับ
เออ
เอฟ ซี ทุกท่านแล้วนะคะส่วนท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี จะตัดสินใจอย่างไรก็สุดแท้แต่ท่านผู้ชมนะคะเพราะว่าคุณป้าก็
ก็ บอกจำบ้าน
มาเล่า
จำ เนี่ย
คะ
ตี แต่ฟันตีบางคืนอย่างนี้ចាស់ចាស់ពីដើមណាវាវាឲ្យឃើញដដែលបងទិញត្រូវបងសាំឲ្យសាំទៀតចាណា
อ๋อ
តែនោះត្រូវឃើញប្រាប់នាងទិញត្រូវទេ
อ๋อใช่แต่ก่อนเนาะคุณป้าเคยช่วงนั้น
អឺ ក៏លបាន ហាំដល់សេនណា
คุณป้าเคยถูกมาเกือบแสนมาแล้วเนาะตอนปีนู้นเนาะ
អូក៏ នុនតែង ឯងដល់សេន
ใช่เกือบเกือบได้หนึ่งแสนเนาะ
អឺ
ที่ว่าได้เงินสร้างบ้านหลังนี้นะคะท่านผู้ชม
ក៏សាង ទាន់រួចណា
สร้างยังไม่เสร็จนะคะก็บ้านหลังนี้ก็ได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภของคุณป้าเนาะ
จ้ะ
ช่วงนั้นคุณป้าได้หกห้าศูนย์
เออ នោះហើយ
ถูกสามตัวเนาะ
នោះហើយ
แอดก็ซื้อตามคุณป้าด้วยแอดก็ถูกเนาะ
អូក៏ប្រាប់ ឲ្យត្រូវដូចគ្នាឯងក ឡង
ใช่ ครั้งเมื่อปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วค่ะท่านผู้ชม
អឺ អា ទីទូក៏ ត្រូវ
แอดก็ซื้อตามกับคุณป้าหกห้าศูนย์นะคะ
អឺ
ช่วงนั้นแอดได้เท่าไหร่เนาะได้หมื่นกว่าบาทค่ะคุณป้า
អឺក៏
คุณป้าได้เกือบแสนเนาะ
អ នុនតិចនឹងដល់សេន
อ๋อก็เลยได้เงินสร้างบ้านหลังนี้นะคะ
ក៏បានអានេះ ក៏ពីរសន្លឹក
อ๋อได้ลอตเตอรี่ด้วยเนาะช่วงนั้นเนาะ
អឺ អឺ
ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าจะเป็นวัน
បងបងថាវា
ไอ้ครบรอบเนาะป้าเนาะ
វាឃើញថាវានឹងមូដដែលដែលឲ្យឃើញដែលដែល
อืม
អា ចិត្តเอา សង ចិត្តណាសងចិត្តណា
ได้ได้คือตัวไหน สองเจ็ดคือมั่นใจสองเจ็ดใช่ไหมคะ
អឺ អឺ มั่นใจสองเจ็ด
อ๋อคุณป้าบอกว่ามั่นใจสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชมก็ก็เหมือนงวดเนี่ยเนาะป้า
อืม จ้ะ
ใช่ค่ะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ สองเจ็ดเจ็ดสองนะคะสำหรับตัวเลขสองตัวที่คุณป้าชอบที่สุดนะคะท่านผู้ชมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ แอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ส่วนท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับความฝันของคุณป้าหยัดนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะป้าหยัดขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ